ไม่ต้องมาแบกนะฮะไม่ต้องมาแบกว่าโอ้ยพรรคกูไม่ได้ค้ายาพรรคกูเนี่ยนะครับเจอก็จัดการจับออกโอ้ยไม่ใช่นะไม่ได้โดนแหกพรรคกูไม่ได้เอาต่างด้าวมานั่งบอร์ดประกันสังคมเอ้ยไม่ใช่นะพรรคกูไม่ได้เออไปไปทำอะไรแม่ค้า เฮ้ยไม่ใช่ที่พิธาพูดว่ามีทหารไว้ทำไมไม่ใช่อย่างนั้นมึงเหนื่อยกันไหมกูถามจริงมึงเหนื่อยกันไหม แต่กูกลับภูมิใจมากเวลาพูดถึงผลงานของพระองค์ท่านในแต่ละอย่างแต่ละสิ่งที่ที่ผ่านเข้ามาเนี่ย นะครับ นั่นคืออะไร นะฮะท่านไม่เคยพูดตอบโต้พวกมึงเลยแม้แต่คำเดียว แต่สิ่งที่ท่านทำให้เห็นคืออะไรทำสิ่งที่ดีกว่าให้เห็น แต่พวกมึงก็ใช้นิสัยไร้อารยธรรมกันเสรีกันไม่เคารพกันด่ากันนู่นนี่นั่นแล้วมึงก็เรียกว่าความเจริญ นะฮะ อีกหน่อยมึงก็เอาผสมพันธุ์กันได้ทุกที่ นี่ก่อนหน้านี้ก็มีผสมพันธุ์กันในห้องน้ำปั๊ม นะล่อกันเองในพรรค นะฮะ มีอะไรกันเองนู่นนี่นั่นต่างๆเละเทะไปหมดพรรคมึงอะนะครับแล้วมานั่งปาหี่พูดอะไรก็พูดได้ดูสวยหรูอะนะครับลงภาคใต้รับขอรับบริจาคช่วยหาดใหญ่โอ้ยนี่สิคุณเท้งนี่สิคือที่พึ่งคือคนที่เป็นที่พึ่งของประชาชนอีเวนกันจอมพลังก็ทำมึงไม่ชมมั้งอะ บุ๋มปนัดดาก็ทำทำมาก่อนมึงอีกมึงไม่ชมมั้งอะว่าเขาเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนอะบินบรรลือฤทธิ์อย่างเงี้ยเขาก็ทำ ฝันดีฝันเด่นก็ทำเปิ้ลนาคอนเงี้ยเขาทำมึงไม่ไอ้นี่มั้งอะนะครับโอ้มานั่งทำหาแล้วแบบนะเก็บขยะชิ้นเดียวมึงก็ชม นี่สิคือจิตอาสานี่สิมึงก็บ้าด้อมมึงก็ฟินน้ำแตกอีดอก นะครับ ไอ้ห่าเขาทำกันมาตั้งนานแล้วจิตอาสาต่างๆเขาทำกันมาตั้งนานแล้วเขาทำมาก่อนมึงอีกโอ้พอไอ้เท้งมาขอรับบริจาคจากก่อนหน้านี้ไปนั่งจ้องตาเขาแล้วก็พูดเองว่าไม่ไม่อยากสร้างระบบบุญคุณ ไม่อยากสร้างระบบบุญธรรมนี่คือสิ่งที่ถึงบอกไงว่านี่คือ digital footprint ที่ มึงต้องไปนั่งแบก นะฮะ แล้วมึงก็นั่งอวยกันว่านี่สินี่สิคืออย่างนี้นี่สิคืออย่างงู้นนี่สิคืออย่างนี้ นะครับ มึงก็ไม่เคยยอมรับ แต่ก็เข้าใจเพราะว่าบางคนเนี่ยด่าสลิมไว้เยอะด่าจนชิบหายวายป่วกพอถึงพรรคตัวเองจริงๆมันก็จะเปลี่ยนก็ไม่ได้เพราะอะไร สลิมก็ตามไปบอกนี่ไงเพราะมึงโง่ไงอะไรอย่างเงี้ย นะครับพอผมพูดเรื่องการกระทำสันดานไม่ดีว่า เรากำลังกลับไปสู่ยุคไร้อารยธรรมแล้วมันก็เรียกว่าความเจริญ มันก็มากระแนะกระแหนบอกว่า แหม ทำอย่างกับทุกวันนี้มันดีมากเลยดิ ปัญญาอ่อนมาก ไม่ว่าปัจจุบันนี้มันจะดีหรือไม่ก็ตามมันไม่ใช่เหตุผลที่มึงจะไปโชว์สันดานไม่ดี การที่มึงไปโชว์สันดานไม่ดีเผานู่นเผานี่ขีดเขียนนู่นขีดเขียนนี่คือไงคือมึงอ้างว่าก็ทุกวันนี้มันไม่ดีมึงก็เลยเป็นคนไม่ดีอย่างนี้เหรอ มันคนละเรื่องกัน นะครับ มันมาบอกว่าทำไมทุกวันนี้ดีเลยดิ ทุกวันนี้มันจะดีหรือไม่ดีเนี่ยกูไม่รู้หรอกว่ามันดีหรือไม่ดีเนี่ยนะครับแล้วทำไมถ้ามันไม่ดีก็คือมึงต้องเฮียไปเลย มันไม่ใช่นะครับยิ่งสังคมมันไม่ดีมึงยิ่งต้องทำตัวดีๆสังคมคือพวกมึงนะฮะมันไม่ใช่รัฐบาลอย่างเดียวสังคมคือพวกมึงเศรษฐกิจมันจะเดินไปได้คือพวกมึงพัฒนาตัวเอง เพื่อให้มึงมีจับจ่ายใช้สอยพวกเพื่อให้มึงมีอะไรเพื่อให้มึงไม่เป็นภาระ พอมึงไม่เรียกร้องค่าแรงขั้นต่ำพอมึงไม่เรียกร้องสวัสดิการไอ้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยแหละมันจะเอาไปช่วยใครเอาไปช่วยคนกลุ่มน้อยๆที่ยังขาดโอกาส ถ้าประชาชน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายภาษีไอ้ภาษี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะไปช่วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แต่ทุกวันนี้คืออะไรคือเอาเงินของคนไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มั้งหรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ มั้งไปช่วยคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปจัดสรรงบประมาณนู่นนี่นั่นต่างๆแม่งเละเทะไปหมดเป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 ไม่ต่างอะไรอาร์เจนตินาสุดท้ายชิบหาย ฟังดินโยบายมันอะมีอะไรบ้างอะที่มึงหาเงินเข้าประเทศมีอะไรบ้างที่มันสร้างศักยภาพคนน่ะ มาถึงมาแก้กฎหมาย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 บี้ไปบี้มาบี้ไปบี้มามึงจะแก้ข้อนั้นข้อนี้ข้อนั้นแต่มึงจะไม่แตะอันนี้อันนั้นแล้วมึงจะแก้ทั้งฉบับหาเผือกอะไรอะ ย้อนแย้งอิบอาย แล้วก็วันๆก็ไม่ทำอะไรเถียงไม่ได้ก็มานั่งด่าว่าแพร่มอะไรน้องไม่ต้องเสือก นะครับนะฮะ พี่มีหน้าสวัสดีครับผมนะฮะไม่ต้องเสือกนะฮะเออกูจะแพร่มอะไรก็เรื่องของกู นะครับฟังได้ก็ฟังฟังไม่ได้ก็เรื่องมึงนะครับกูพูดยึดที่ชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นหลัก นะครับไม่ได้มาตามใจใครนะฮะ เพราะนั้น ไม่ได้มาบอกว่าทุกคนต้องพอใจพูดให้คนพอใจมันไม่ใช่ครับผมเชื่อว่าคนที่ฟังเนี่ยนะครับก็มีอุดมการณ์เดียวกันคือยึดในชาติศาสตร์กษัตริย์ก็เอาชาติตั้งศาสตร์ศาสนาตั้ง นะครับ กษัตริย์พระสถาบันพระกษัตริย์ตั้งแล้วดูว่าอะไรที่เป็นประโยชน์เพราะอะไรเพราะถ้าชาติได้ประโยชน์ สถาบันยังต้องเอาชาติตั้งเลย เพราะถ้าสถาบันไม่มีชาติท่านก็ไม่มีบ้านอยู่เพราะนั้นท่านไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องไปทำลายบ้านตัวเองเพราะนั้นถ้าบ้านมีถ้าบ้านเจริญเติบโตสิ่งที่คนได้คืออะไรก็คือคนในบ้าน ถึงบอกว่าให้เอาชาติตั้งถ้ามึงทำเพื่อชาติเมื่อไหร่มันจะสะท้อนกลับมาคนในบ้านเองมึงพัฒนาบ้านให้น่าอยู่เพิ่มโซฟามีแอร์นู่นนี่นั่นคนในบ้านก็ร่มเย็นเป็นสุขอยู่สบาย หาเงินเข้ามาในบ้านนะครับมีงานให้คนในบ้านทำสร้างเสริมทุกอย่าง เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับถ้ามึงเอาชาติตั้งเนี่ยประชาชนได้เอง เพราะอะไร เพราะสุดท้ายแล้วคืออะไรสภาวะแวดล้อม นะครับ เมื่อมึงอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ดีคนมันก็จะมีโอกาสดีเนี่ยมากขึ้นแต่ถ้าอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ไม่ดีเนี่ย ไปอยู่ในพรรคกีบพรรคส้มแล้วก็ต้องมานั่ง ชนชั้นนำชนชั้นนำ สิ่งที่ไอ้ธรมันพูดเนี่ยมันไม่ใช่ประชาธิปไตยเลยสักนิด แต่มันเป็นคือคำประกาศของคอมมิวนิสต์มากกว่า มึงคำพูดของมึงแต่ละคำเนี่ยแฝงไปด้วยคือคำประกาศอิสรภาพคำประกาศนู่นประกาศนี่ของมึงเนี่ยมันคือคอมมิวนิสต์ทั้งนั้นแหละ นะครับประชาธิปไตยมันไม่มีจริงหรอกยังไงก็ไม่มีจริงผมถึงไม่เคยไม่เคยพูดเลยว่ามันต้องเป็นประชาประเทศไทยต้องเป็นประชาธิปไตยกูไม่เคยพูดเลยเพราะถ้าเกิดว่าเอาประชาธิปไตยมาคุยกับกูไม่ต้องคุยเพราะกูไม่เชื่อผมไม่เชื่อว่าประชาธิปไตยมันมีจริง พี่อยู่ในบ้านน่ะ พี่ปกครองบ้านพี่ต้องมีกฎไหม พี่ต้องมีกฎไหมหรือพี่ให้มันเสรี กฎ กฎหมายมันมาจากจารีตประเพณีจารีตประเพณีมาจากวัฒนธรรม มันทำให้คนเนี่ยแตกต่างจากสัตว์ เมื่อไม่มีกฎ มันก็เละเทะ นะครับเราไม่ได้ไปบังคับแต่เราต้องมีอยู่ร่วมกันเราต้องมีกฎระเบียบในบ้านเมืองมึงจะมาละเมิดกูไม่ได้ นะฮะ ศาสนาพุทธก็มีพระวินัยใช่ไหมมีกฎใช่ไหม นับถือกันโดยพรรษา มึงจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่สูงที่สุดก็คือพุทธเจ้าบอกว่าต้องนับถือโดยปัญญาวุฒิมีวัยวุฒิคุณวุฒิและปัญญาวุฒิ เพราะนั้นเราต้องมีหิริคือมีความละอายอย่าไปละเมิดคนที่มีภูมิต่ำกว่าอย่าไปละเมิดคนที่มีอายุน้อยกว่า นะฮะการศึกษาน้อยกว่าหรือปัญญาน้อยกว่าอย่าไปละเมิด และต้องมีโอตัปปะต้องมีความเกรงกลัวให้ความเคารพต่อคนที่มีอายุเยอะกว่า การศึกษามากกว่าปัญญามากกว่าต้องให้ความเคารพ มันถึงเป็นธรรมะคุ้มครองโลกได้เพราะถ้าคนทำได้แค่สองข้อคือหลิวตาปาเนี่ยมันก็สงบสุขแล้ว ทุกอย่างที่มันทำคือมันมาทำลายธรรมะคุ้มครองโลกหมดเลย นะฮะ ผมมันไม่ได้อะไรกับไอ้เรื่องที่มันร้องเพลงชาติไม่ร้องเพลงชาติหรอกพี่เพราะอะไรรู้ไหมเพราะผมเนี่ยไม่ได้คาดหวังคนสันดานแบบนี้อยู่แล้ว คือผมไม่ได้คาดหวังอะไรอย่างนี้อยู่แล้วพี่นะครับ ยืนตรงเคารพธงชาติโปรดยืนตรงเคารพธงชาติมันไม่ได้เคารพ มึงอย่าบอกว่ามึงเคารพเพราะมึงตามระเบียบพรรค นะฮะมึงตามระเบียบพรรค นะฮะจงยืนตรงเคารพธงชาติพ่อมึงตามระเบียบพรรค มึงเรียนมาตั้งแต่เด็กมึงไม่รู้เหรอ ไอ้ทอนก็ตามระเบียบพรรค นะเอามือไขว้หลัง นะครับนั่นคืออะไรนั่นคือสิ่งที่ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ไม่ได้ว่าอะไรประเทศไทยเสรีอยู่แล้วก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ก็ก็ก็ได้รู้สันดานแค่นั้นเอง พอเพลงชาติขึ้นมันอาจจะไม่ได้ประเทศชาติไทยรวมเลยนะมันอาจจะไม่ร้องอย่างนั้นมันอาจจะร้องเป็นมองเปรียงปรังตมอตูตรีปรางตรีอะไรมันจะร้องอย่างนี้อยู่ก็ได้ มันอาจจะพึมพำพึมพำภาษาอย่างนี้อยู่ข้างในก็ได้ นะฮะ ผมเข้าใจมันพี่ เพราะถ้ามันเผลอร้องออกไปเนี่ยมันอาจจะหลุดไงเป็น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 ปรึงตมอปรูอะไรเงี้ยนะฮะ เข้าใจนะครับผมนะฮะแล้วมีหน้ามาพูดอีกนะ ยัน ร่วมร้องเพลงชาติอาจจะไม่ดังเหมือนคนอื่น มันน่าจะร้องในใจ คนอื่นเขาก็เปล่งเสียงออกมานะฮะคนอื่นเปล่งเสียงออกมามันไม่ขยับปากนะแล้วมันบอกว่ามันร้องอยู่ มันน่าจะร้องในใจนะครับนะฮะไม่เป็นไรไม่ผิดครับร้องในใจก็ได้ไม่เป็นไร ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับนะฮะคือมึงร้องในใจก็ไม่ได้ผิดผมก็ร้องในใจนะครับแต่ว่าผมยืนตรงกูไม่ตามระเบียบพรรค นะฮะและประเด็นเนี้ยผมไม่ได้สนใจอะไรหรอกนะครับไม่ได้สนใจหรอกเพราะที่พูดเนี่ยเพราะว่าผมไม่ได้คาดหวังอะไรให้มันจะร้องพี่ผมไม่ได้คาดหวังพี่ นะครับเพราะว่าพี่ก็รู้อยู่แล้วว่าสันดานเป็นอย่างนั้น นะครับเพราะนั้นพี่ต้องรู้เลยว่าสันดานคนเป็นอย่างนี้แล้วเราเห็นสันดานมาแล้วว่ามันไม่ได้รักชาติจริงๆนะฮะ มันไม่ได้เพื่อชาตินะครับมันเพื่อประชาชนด้อมกีบโดยการไปปล้นชาติมาเปประชาชนมัน สุดท้ายแล้วคืออะไรสุดท้ายเมื่อชาติชิบหายมันก็ปล่อยให้ด้อมกีบตรงนั้นน่ะ ชิบหายอยู่กับประเทศนี้แล้วมันก็หนีออกจากนอกประเทศแค่นั้นเอง นึงไม่ต้องมาด่าสลิมว่าหมดมุกจนต้องกล่าวหาว่าเท้งไม่ร้องเพลงชาติเอามือไขว้หลัง การเมืองรักชาติน้ำเน่าอีปวินมันพูด ขอโทษนะครับ นะฮะเขาไม่ได้หมดมุกหรอกครับ ตัวมึงเองเนี่ยก็แซะเขาเหมือนกันอีปวิน นะฮะมึงอย่ามาปากดีเลยนะครับมึงถึงไม่มีแผ่นดินอยู่ไง นะฮะยืนตรงเคารพธงชาติเสือกตามระเบียบพรรคมันเคารพได้ไหม นะฮะการแสดงความเคารพเนี่ยมันมีหลักสากลมันมีหลากหลายแบบไม่มีประเทศไหนเขายืนตามระเบียบพรรคร้องเพลงชาติอีงัว และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยสลิมเขาไม่หมดมุกหรอกเพราะอะไรรู้ไหมเพราะคนสร้างมุกให้สลิมล้อพวกมึงก็คือตัวมึงเอง ผมเนี่ยไม่อยากให้ไปทำลายด้อมส้มพรรคส้มอะไรเลยผมอยากให้มันอยู่อย่างนี้แหละผมชอบผมรู้สึกว่ามันโง่ดีแล้วผมว่าผมชื่นชมนะครับในการตรวจสอบของพรรคส้มผมผมชื่นชมมากๆผมว่าดีตรวจสอบไปเลยมึงตรวจสอบไปทั้งชาติเลยดีมึงเป็นเพราะว่ามึงตรวจสอบเก่งอ่ะแต่อย่าแต่มึงอย่ามาบริหารเพราะมึงบริหารไม่เก่ง มึงตรวจสอบไปเลยประกันสังคมมึงตรวจสอบไปเลยดีผมไม่ได้ไบแอดนะครับคือดีครับตรวจสอบไปเลย นะฮะมึงเอาเลยตรงนั้นเลยแต่มึงบริหารไม่ได้เพราะว่ามึงไม่เคยบริหารหาอะไรสำเร็จเลย นะครับแล้วตรรกะที่มึงพูดมาเนี่ยคือมีเกี่ยวกับเรื่องการตรวจสอบเรื่องการจับผิดแต่มึงไม่เคยโชว์วิสัยทัศน์เรื่องการบริหารเลย น้ำท่วมมึงตอบได้แค่ว่าผมจะตั้งศูนย์บริการศูนย์บูรณาการแจ้งข่าวสาร มึงพูดได้แค่นี้ด้อมส้มก็ฟินโอ้สุดยอดเลยตั้งศูนย์บริการแจ้งข่าวสารด้วยนะการตั้งศูนย์มันคือปลายเหตุมันไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุ ถึงบอกไงมึงเอาคนโง่ๆมาเพราะมันไม่เคยบริหารแม้กระทั่งบริษัทบ้านมันก็ไม่เคยบริหาร นะครับแม่มันให้ท้ายสปอยลูกจนเกินไป สุดท้ายครอบครัวยังไม่ยอมรับเลยก็ต้องมาทำอะไรก็ต้องมาเล่นการเมืองเพื่อพิสูจน์ นะโดนหมดอนาคตโดนตัดอีกโดนไอ้ทิมพิธาแย่ง engagement แย่งเรตติ้ง ต่างๆนะฮะและกลายเป็นว่าแย่งเรตติ้งไม่พอไอ้นี่ก็เหมือนกันเลยพูดอะไรก็ไม่ค่อยคิดแล้วเพื่อนก็ต้องมานั่งแก้คำพูดมึง พี่ไม่ต้องสิ้นหวังกับประเทศไทยพี่ไม่ต้องสิ้นหวังกับเด็ก นะครับ ถึงแม้จะมีคนชื่นชม ไอ้พวกวีรบุรุษโง่ๆ ปัญญาอ่อน หรือชื่นชมคนที่ต่ำทรามเป็นวีรสตรี แต่พี่เชื่อเถอะว่าสุดท้ายเนี่ย มันจะพังพินาศ นะเพราะมันไม่เคยมีอุดมการณ์มันมีแต่อุดมการณ์ อุดมการณ์มันต้องมั่นคงคือมาจากคำว่า ยึดมั่นกับคงที่ แต่มันไม่เคยมีความยึดมั่นกับคงที่เลยมันเปลี่ยนผันแปรไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อย สุดท้ายแล้วคืออะไร พอยต์ของมันคืออะไรขอแค่ได้เข้าไปแก้กฎหมายเพื่อพวกพ้องมัน เพราะว่ามันรับบัตเจ็ตมา พร้อมจะเป็นทาสตะวันตกพร้อมจะนำประเทศไทยที่มีเอกราชไปสู่ความเป็นทาสอย่างภาคภูมิใจครับ นะฮะ แสดงความเป็นทาสแบบชัดเจน นะครับ ทั้งที่โดนัลด์ทรัมป์คนเกลียดกันเกือบทั้งโลก ชื่นชมทรัมป์อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นต่างๆเยอะแยะมากมาย ทำตัวเป็นเบี้ยล่างไม่ได้มีศักดิ์ศรีอะไรเลย ถึงบอกว่านี่คือไก่อ่อนสุดท้ายมันก็เข้าเป็นนอมินีของตะวันตก พร้อมจะทำทุกอย่างก็รับผลประโยชน์จากตะวันตกรับเศษกระดูกจะรับเศษกระดูกจากประเทศมหาอำนาจแล้วก็เอาทรัพย์สินต่างๆในประเทศไทยส่งผ่านเป็นเครื่องบรรณาการ นะครับ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์บัณฑิตบอกว่าการเมืองไทยปีหกเก้า เป็นลักษณะของจิ้งจอกลุมขยี้ลูกแกะ ดอกเตอร์บัณฑิตอาจจะหมายถึงลูกแกะก็คือพรรคส้ม จิ้งจอกก็คือพรรคอย่างภูมิใจไทย หรือพรรคใหญ่ๆหรือเปล่า มันไม่มีใครลุมใครได้หรอกครับ นะฮะ มันทำตัวเองทั้งนั้นครับด็อกเตอร์ มานั่งปาหี่ดึงดราม่า จากคำพูดของคุณไอซ์ บอกว่าที่ไอซ์กล้าชนไม่กลัวใครเพราะว่าอีก สามสี่ ปีเดี๋ยวต้องติดคุกแล้วด้อมส้มก็ฟินร้องห่มร้องไห้ดราม่าเครียดแค้นว่า เป็นเรื่องน่าเศร้าเป็นเรื่องน่าโกรธแค้น คนคนหนึ่งที่ต้องการเข้าสู่แวดวงการเมืองต้องการจะเปลี่ยนแปลงสังคมไทยจริงๆแต่กลับต้องเผชิญกับอุปสรรคต่างๆนานา มันทำให้เรารู้สึกว่าการเมืองมันเสี่ยงไปแล้วมันอันตรายขนาดนี้เลยเหรอ ทำไมมันหดหู่แบบนี้ ทำไมมันทำไมคนรุ่นใหม่แบบไอซ์ถึง ถึงต้องเป็นอย่างนี้ อีควาย ได้ดูคลิปไหม <coughs> ได้ดูคลิปไหม เผาก็เผาไปดิ ถ้าเผาแล้วไม่มีใครตุย มันเป็นการแสดงเชิงสัญลักษณ์ผิดกฎหมายก็ผิดไปดิมึงมึงได้ฟังไหม มึงเล่นการเมืองเนี่ยมึงไม่โดนจับหรอก แต่มึงไปด่าใคร แล้วมึงไม่มีหลักฐาน มึงอย่ามาตีดามงดราม่ามึงต้องดูว่าย้อนรอยว่ามึงถูกถูกจับเพราะอะไรมึงจาบจ้วงหมิ่นประมาทให้ร้ายหรือมึงวิจารณ์ ตรรกะคำพูดของมึงคือสนับสนุนสิ่งที่ เผาก็เผาไปดิถ้าเผาแล้วไม่มีใครตุย กูไปเผาบ้านมึงตอนที่มึงไม่อยู่บ้านมึงโอเคไหม กูไปด่าพ่อล่อแม่แล้วกูก็พูดว่าใครๆก็รู้ โอ้ยเขารู้กันทั้งนั้นแหละเรื่องในวังอะว่าเป็นยังไงนู่นนี่ต่างๆมึงพูดได้ไหม นะครับถ้าถ้ากูไปด่าพ่อมึงว่า พ่อมึงเลวใครๆก็รู้ทั้งนั้นแหละมึงโอเคไหมอะ มันก็ไม่มีใครโอเคเพราะนั้นมึงต้องดูว่าที่มึงโดนจับอะเพราะอะไร ไม่ใช่มึงมาพูดตอนนั้นถ้ามึงสู้แบบนี้โดยไม่มีเรื่องสถาบันโดยไม่มีเรื่องกฎหมายหนึ่งหนึ่งสองโดยที่ไม่จาบจ้วง โดยที่ไม่หมิ่นมึงสู้แบบที่มึงสู้ทุกวันเนี้ยมึงจะโดนจับว่าทุกวันนี้มึงก็ไม่ได้โดนจับเรื่องพวกนี้ ใช่พี่มีหน้าครับ ถ้ามึงเล่นการเมืองตั้งแต่สิ่งที่มึงเล่นตั้งแต่เหมือนทุกวันนี้ที่มึงเล่นเนี่ยตรวจตรงตรวจสอบเนี่ย มึงไม่โดนหรอกยกเว้นมึงไปกล่าวหาเขาแล้วมึงมีหลักฐานแล้วโดนฟ้องกลับอันนี้เนี่ยโง่เอง นะครับ นั่นคือสิ่งที่มึงทำตัวเองมาทุกๆคนทำตัวเองมาทั้งนั้น มึงสนับสนุนเด็กมึงคิดว่าศาลเขาโง่เหรอมึงคิดว่าศาลเขาไม่มีหลักฐานเหรอว่ามึงสนับสนุนเด็ก ให้ไปด่ายืมมือเด็กให้ไปด่าแล้วมึงก็บอกว่ามึงสู้อยู่ในสภาเอกสิทธิ์สสมึงคุ้มครองแต่เด็กมึงไม่มีเอกสิทธิ์หาอะไรเลยคุ้มครอง นี่ไงมึงกำลังทำให้เด็กของชาติอนาคตของชาติชิบหาย มึงเลยชิบหายไง มึงไปประกันตัวคนที่ขับรถ ไปบีบแตรขบวนเสด็จพระเทพ แล้วมึงไม่รู้เหรอสมเด็จพระเทพเนี่ยนะครับ แม้กระทั่งฝั่งมึงบางคนยังรักเลย นะฮะ <coughs> ผม มองแววตาน้องหยกแล้วผมเห็น สายตาลูกของลูกสาวของผมอยู่ในนั้น โอ้ กูก็สาธุ สาธุนะสาธุให้ลูกมึงโตมาเป็นอย่างนั้นนะ ผมผมผมว่าเขาไม่ควรโดนจับผมผมว่าเขาไม่ควร ผมว่า เรากฎหมายมันมีปัญหาเราต้องแก้ เราต้องแก้ เออสาธุ วันนี้ อีหยกมันก็มาแฉพวกมึงเนี่ย ว่าหนูโดนคนเดียว ไม่มีใครมาเหลียวแลหนู ก็ไม่เป็นไรหนูต้องถ้าหนูตุยอ่ะถ้าหนูตุยมันก็เอาศพหนูมาโหนถ้าหนูตุยมันก็เอาศพหนูมาโหนอยู่แล้ว ถามคำนึงอ่ะ ทำไมลูกไอ้ทอนติดทีมชาติได้เอาถามคำนึงอ่ะเอา ด้อมส้มที่ฟังอยู่เนี่ยกูถามคำนึงว่าทำไมลูกไอ้ทอนถึงติดทีมชาติได้พี่กุ้งสวัสดีครับผม ทำไมลูกไอ้ทอนถึงติดทีมชาติได้ในรัฐธรรมนูญปีหกสิบในยุครัฐธรรมนูญปีหกสิบในยุคลุงตู่ กูถามว่ามึงทำไมมึงติดทีมชาติได้ แล้วทำไมเด็กคนอื่นถึงติดคุก ก็เพราะมึงเป็นอย่างนี้ไง นี่ล่าสุดไอ้บูด ไอ้ป๊อก นะฮะไอ้บูด นะครับปลุกเร้าประชาชนบอกว่าจงโกรธแค้น ลุกขึ้นปฏิวัติทำลายสิ่งที่เป็นอยู่แล้วสร้างใหม่ซะ ตอนนี้พรรคมึงกำลังโดนทำลาย ด้วยความโง่ ของมึงเอง มึงรู้ไหมว่าความคิดต่ำทรามของมึงโดยการปลุกเร้าประชาชนโกรธแค้นให้ลุกขึ้นมาปฏิวัติเนี่ย ประชาชนที่มึงปลุกเร้าขึ้นมาเนี่ย ส่วนใหญ่แม่งยังขอตังคนที่ จงรักภักดีอยู่เลย นะครับมึงเนี่ยทำให้แตกแยก แล้วมึงก็ไปพูดว่าชนชั้นนำมารังแกมึงทำให้แตกแยกเขาไม่ทำอะไรหาอะไรมึงเลย ปลั๊กไฟมันอยู่เฉยๆอีดวกเอานิ้วไปแหย่ปลั๊กไฟช็อตแล้วก็บอกว่าปลั๊กไฟมีปัญหา